ไปเถอะ
ฟังที่พูดยังเป็นเบญจพิษที่ร้ายกาจกว่าเบญจพิษอันนั้นอีกข้าเคยเห็นเบญจพิษของเวินหูจิวตะขาบนั่นของเขามีสองหัวด้วยนะ
นี่คือค่ายกลอะไร
ค่ายกลเบญจพิษ ปกติแล้วจะเอามาใช้กักขังคน เบญจพิษจะกักขังคนไว้ด้านใน จากนั้นก็จะปล่อยพิษเข้าไป นี่คือเคล็ดวิชาลับประจำตระกูลเวินเรา
บัดนี้หมอเทวะใช้สลับกัน คือใช้มาแยกพิษบุปผานี้ออกไปแหละ
ใช่แล้ว
พิษที่วางไว้ทั่วทั้งเมือง ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
สามารถใช้วิชาพิษระดับนี้ได้ ใต้ล่ามีแค่3คนเท่านั้น
ข้าคิดออกคนหนึ่ง ประมุขตระกูลเวิน เวินหูจิว
พิษของท่านนาข้าเป็นสุดยอดในใต้ล่าอย่างแท้จริง มองย้อนขึ้นไป3รุ่น มองย้อนลงมา3รุ่น ก็หาผู้ที่เป็นอัจฉริยะด้านวิชาพิษเหมือนอย่างเขาไม่ได้อีก แต่เขาน่ะกลับเป็นพันธมิตรของเมืองสวยเย่ ไม่มีทางเข้าร่วมเรื่องวุ่นวายของเมืองอูซวงแน่นอน อีกอย่าง พิษของที่นี่ แค่ดูก็รู้แล้วว่าตั้งใจวางแผนมาหลายปี ท่านนาข้าขี้เกียจจะตาย
คนที่สองนี้ น่าจะมาจากสำนักถัง
ใช่แล้ว คือผู้ใช้พิษอันดับหนึ่งของสำนักถัง ถังหลิงหวง แต่สำนักถังก็เป็นพันธมิตรของเมืองสวยเย่ อีกอย่างถังหลิงหวงผู้นี้ชอบเพียงพิษที่สังหารคนได้เท่านั้น เขายังเคยบอกด้วยว่าถ้าพิษไม่อาจทำให้คู่ต่อสู้ถูกพิษตายได้ อย่างนั้นก็จะเรียกว่าพิษไม่ได้ ความยึดติดในด้านนี้ของเขาเรียกได้ว่าเป็นมารในใจเลย
งั้นคนที่สามคือใคร
เจ้าสำนักเบญจพิษ นงครานพิษ ลั่วเยียนเตี๋ย มีเพียงนางที่ชอบใช้พิษกลิ่นบุปผาเช่นนี้ นางชอบ ให้คนอยู่ในบรรยากาศหอมกรุ่นอบอุ่น แล้วตายไปโดยไม่รู้ตัว
ผู้ที่ใช้พิษนี่ล้วนมีงานอดิเรกวิปริตแบบนี้เหรอ
วิปริตหรือไม่ ท่านยังไม่รู้อีกเหรอ
นี่เจ้า
พิษผงขี้เถ้าบุปผานี้น่ะทำให้กำลังภายในหายไปเท่านั้น กลับไม่ได้ทำให้คนตายคาที่ หมายความว่า พวกเขายังมีแผนสำรองอื่น
บัดนี้ในเมืองซื่อหวย มียอดฝีมือปะปนเข้ามามากมาย ถึงขั้นที่มี
หืม
เซียนกระบี่
หลูวี่ใจ ไม่ยินดีให้ความร่วมมือเหรอ
เขาบอกว่าขีดจำกัดของเขาคือไม่ทำร้ายอาจารย์ของเขา
ดังนั้นหลังจากที่เขาได้รับจดหมายสองฉบับนั้นไป ก็จะไปบอกอาจารย์ของเขา
ข้าน้อยไร้ความสามารถไม่อาจขวางจดหมายสองฉบับนั้นไว้ได้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นตายของเมืองซื่อหวย หลูวี่ใจจะต้องบอกซ่งเยี่ยนหุยแน่
หลิวหวินฉี่ตายแล้ว เจี้ยนซานเย่ก็ถอนตัวไป เมืองอูซวงในตอนนี้เหลือแค่ซ่งเยี่ยนหุยผู้เดียวแล้วดูท่า ตำแหน่งเจ้าเมืองนี่ ควรจะเปลี่ยนคนมานั่งได้แล้ว
องค์ชายหมายถึง เจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองอูซวงสมควรจะเป็น
ย่อมเป็นเจ้าหอวิจารณ์ยุทธ อาจารย์เจี้ยนอูตี้นะสิ
ข้าเคยบอกท่านไปแล้วข้าไม่สนใจ ตำแหน่งเจ้าเมือง
แน่นอน ถึงตอนนั้นอาจารย์แค่ฝึกกระบี่ไปก็พอ หีบกระบี่อูสวงที่เคยรับปากท่านไปข้าจะให้คนเอาไปส่งท่านถึงมือเลย
ขอพระทัยองค์ชาย
อาจารย์เป็นคนหลงไหลในกระบี่ คนหลงไหลกระบี่ในโลกนี้ หากไม่ตื่นรู้ ชีวิตก็พังทลายหากตื่นรู้ก็จะทะยานขึ้นฟ้า อาจารย์ออกจากด่านมาตอนนี้ คงจะมีการตื่นรู้บ้างแล้ว
เพียงแต่แสวงหาหนึ่งกระบี่
เตรียมไว้ให้อาจารย์นานแล้ว ข้าจะตามหาโจเย่อันผู้นั้นแทนท่านเองให้เขา ลองกระบี่ให้อาจารย์ ขอให้อาจารย์ หนึ่งกระบี่ ทะยานฟ้า เจ้าไปกับเขา บางที อาจารย์เจี้ยนอาจจะต้องใช้งานเจ้า
พะยะค่ะ เป็นอะไรไปอาจารย์ หมอนี่รักกระบี่เท่าชีวิต ทำไมพอมาถึงตอนที่ต้องดวลกระบี่ก็หยุดซะได้ หรือว่า กลัวจัวเย่อันเหรอ
ร้านสุราลั่วอิง
อาจารย์ อยากเข้าไปดื่มสุราสักจอกเหรอ
ทางตะวันตกมีเมืองมู่เหลียงอยู่ ในเมืองมู่เหลียง มีเซียนกระบี่เดียวดาย ว่ากันว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในห้ามหาเซียนกระบี่ นามของเขาคือ ลั่วชิงหยาง
ฮะ
ลั่วชิงหยางปิดเมืองไม่ออกข้างนอกนานแล้ว หลายปีมานี้ เขาไม่เคยประมือกับเซียนกระบี่คนไหนสักคน เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าเขาคือที่หนึ่ง
ในนั้นยังมีคนด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้ย เป็นปราณกระบี่ที่ร้ายกาจจริงๆ
ไม่ใช่แค่ร้ายกาจ สิ่งที่พิเศษที่สุด ในปราณกระบี่ของเขาคือ ไอสังหาร ความหนักของไอสังหาร ความเข้มของไอสังหาร ในไอสังหารนี้ แฝงไว้ด้วยเจตกระบี่เปี่ยมโทสะ เป็นอันดับหนึ่งของคนที่ข้าเคยเจอมันเลย
เจ้าเจอคนมาเยอะเลย
พอฝืนนับว่าเจอมาบ้าง หอวิจารณ์ยุทธของเมืองอูสวง เจี้ยนอูตีโชคดีที่ได้พบ
เมืองอูซวง มันร้ายกาจนักเลย แต่ชื่อของเจ้าเนี่ยกลับน่าสนใจไม่น้อย เจี้ยนอูตี <laughs> อยู่ต่อหน้าข้า กล้าเรียกตัวเองว่าไร้พ่ายเหรอ
อาจารย์
<laughs>
คนนี้เป็นใครกันแน่
ในห้ามหาเซียนกระบี่ เขายึดครองคำว่าพิโรธไปผู้เดียว เซียนกระบี่พิโรธเหยียนจ้านเทียน ครองกระบี่ดังนามกระบี่ทลายทัพ ในห้ามหาเซียนกระบี่ ปราณสังหารของเขาเข้มข้นที่สุด